สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนและคณามีนนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas นะและนี่คือการเปิดไพ่ความรักแบบทั่วๆไปนะคะประจำวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ การเปิดไพ่หรือการทำนายดังต่อไปนี้ เป็นการเปิดไพ่และทำนายแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงกับพวกคุณบ้าง อาจจะไม่ตรงกับพวกคุณบ้าง หรือว่าเรื่องราวพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้เนาะเพราะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนบนโลกใบนี้มีเป็นล้านๆคนจริงไหมคะโอเค ชาวราศีมีนเนี่ยอุ้มแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งจะตรงกับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบดูแบบตะวันออกแล้วมันตรงกับคุณมากกว่า คุณก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเคยนะเดี๋ยวอุ้มเปิดให้กับคนโสดก่อน ส่วนคนที่มีคู่คุณจะกรอไปก่อน หรือว่าดูทั้งคลิปเลยก็ได้นะคะ สวัสดีชาวราศีมีนและคณามีนทุกๆคนที่กำลังโสดอยู่นะตอนนี้นะเลยนะคะ ว่าในตอนนี้คุณมาดูไพ่กันนะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้อะมาดูไพ่กันนะคะว่าในตอนนี้คุณเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะแม่มีนที่กำลังโสดเนี่ยอุ้มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณโสดจริงๆไหมเพราะว่ามีนที่กำลังโสดบอกว่าโอเคฉันโสดจริงๆอะไรจริงๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเหมือนคุณก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดใครขึ้นมาเหมือนเป็นคนโสดที่ก็ยังมีคนคุยทั้งๆที่บางทีบางครั้งอ่ะฉันจะไม่คุยกับใครแล้วนะฉันจะอยู่กับตัวเองฉันจะอยู่คนเดียวแล้วนะแล้วฉันก็จะเดินไปของฉันฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำฉันอยากจะช้อปปิ้งอยากไปกินอยากไปเที่ยวอยากไปทำอะไรคุณก็จะไปทำแบบที่คุณต้องการอะไรแบบนี้ค่ะคุณมีนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แบบอยู่ๆก็มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณก็ได้เข้ามาเหมือนเป็นคุยเหมือนเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคนะไม่เหงานะมาให้กำลังใจคุณมาทำให้คุณรู้สึกแบบดีขึ้นรู้สึกโอเคขึ้นนะคะแต่ว่าชาวราศีมีนและคณามีนคนนี้อุ้มมองจากไพ่รวมๆแล้วว่ามันก็ยังมีไพ่10ดาบกับไพ่ Wheel of Fortune อยู่นะคะทุกคนนะมีนคนนี้เหมือนมีนเองก็คุณเป็นคนที่มีของความรู้สึก2บุคลิกเหมือนกันนะ อีกบุคลิกหนึ่งคุณก็แบบไม่เอาใครละจะเดินไปแบบนี้ละฉันจะอยู่คนเดียวละอะไรประมาณนี้มีความคิดที่แบบว่า ในเมื่อไม่มีใครเหมาะสมกับฉันฉันก็จะแบบไม่มองใครก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็เดินไปในทางของฉันแต่ว่าบางทีบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกเหมือนคนเหงาๆเหมือนคนแก่ที่แอบนึกถึงความรู้สึกเก่าๆวันข้างหลังเมื่อวันวานหรืออะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเหมือนคุณมีความรู้สึกถึงณจุดๆนั้นอะไรบ้างในบางส่วนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มมองไพ่จากมีนแล้วว่าก็ไม่มีอะไรนะก็ยังเป็นไพ่ที่ยังดูแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เนาะก็คือว่าประคองตัวเองไปเดินไปเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับมีนที่กำลังโสดเพิ่มเติมอีกไหมคะในช่วงนี้มีไพ่ Seven of Cups ขึ้นมานะคะทุกคนนะและเป็นไพ่สี่ดาบไพ่ ห้าไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะทุกคนนะ ถามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันก็มีอะไรเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะทุกคนนะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องความรักอย่างเดียวหรอกมันเหมือนมีหลายๆเรื่องที่มันรวมๆกันขึ้นมานะคะมีนในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างไม่ต้องท้อนะคะคุณมีนนะอุ้มคิดว่าหมดเดือนนี้ไปก็น่าจะโอเคมากขึ้นในหลายอย่างหลายๆปัญหาที่มันอยู่ๆมันก็เข้ามาอยู่ๆมันก็อะไรก็ไม่รู้เรื่องแบบ งี่เง่าเรื่องแบบเขาเรียกอะไรนะกระจุ๋มกระจิ๋มอะไรแบบนี้มันจะเข้ามาให้คุณแก้ไขปัญหาประลองปัญญาคุณตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะคุณมีนอีกสักพักหนึ่งมันก็จะค่อยๆโอเคขึ้นค่อยๆเคลียร์ขึ้นเองนะคะมีไพ่ห้าไม้เท้ากับไพ่สี่ดาบขึ้นมาเนาะบางทีบางครั้งการงานมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกปวดหัวสักนิดนึงเนาะบางทีบางครั้งทำดีกับใครขนาดไหนเท่าไหร่เอ๊ะแล้วทำไมยังมีคนมองฉันตาขวางอยู่บ้างมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะใครเข้ามาคุยกับคุณคุณก็คุยไปให้แบบ รู้สึกสบายใจดูก็ได้ละกัน <laughs> ดีกว่าไหม <laughs> นะคะ นี่เป็นคำแนะนำจากอุ้มนะไม่ใช่คำแนะนำจากไพ่นะคะต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับมีนที่กำลังโสดเพิ่มเติมไหมคะต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับมีนที่กำลังโสดเพิ่มเติมอีกไหมเป็นไพ่6ดาบคว่ำขึ้นมานะคะเป็นไพ่เด็กถือดาบคว่ำเป็นไพ่1ดาบขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคนนะอุ้มคิดว่าในช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณมากมายนะคะขอให้คุณเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาให้ได้แล้วเดินไปให้หน้าให้ได้ให้พ้นเดือนนี้ไปให้ได้อุ้มคิดว่าคุณน่าจะแบบแฮปปี้ดีดาแล้วนะคะถ้าพ้นเดือนนี้ไปอุ้มคิดว่าพลังงานเก่าๆหรือว่าแฟนเก่าคนรักเก่าเขาก็น่าจะไม่มาวนเวียนให้กับคุณแล้วอะค่ะทุกคนนะแล้วเขาก็น่าจะไปตามทางของเขาในส่วนที่เขาอยากจะไปในส่วนที่เขาอยากจะเป็นอาจจะนานหน่อยแต่ก็มีบ้างในบางคู่บางคนอาจจะมีการทักเข้ามาคุยทักเข้ามาพูดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมาพูดเรื่องที่เขาแบบไปมีแฟนใหม่แล้วเขาไปมีชีวิตที่ดีแล้วหรืออะไรประมาณนี้เหมือนมาให้คุณอิจฉาเล่นนะคะคุณมีน จากไพ่ที่ขึ้นมานะดังนั้นก็ ปล่อยไปนะคะพ้นเดือนนี้ไปพลังงานทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบพลังงานในหลายอย่างที่คุณอยากจะตัดมันออกไปมันจะเคลียร์ขึ้นมันจะแฮปปี้ขึ้นเนาะโอเคดังนั้นก็ยึดไว้แต่เรื่องตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเดินไปนะคะอยากคุยกับใครก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนะคะอยากจะทำอะไรก็ทำฟรีสไตล์ฟรีแลนซ์ไปเลยนะคะทุกคนนะโอเคเป็นยังไงบ้างคะคุณมีนตรงกันบ้างไหมชอบกันบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับอุ้มด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากคุยกับ มีอะไรอยากถามอยากคุยอยากอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนนะติชมเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยที่คนโสดตื่นเต้นไปหน่อยพูดผิดเยอะ <laughs> นะคะขออภัยทุกคนด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในหมวดของคนที่มีคู่กันนะคะสวัสดีชาวราศีมีนและลัคนามีนที่มีคู่แล้วทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าในช่วงนี้คุณจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ขอดูตัวตนมีนที่มีคู่หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีมีนและลัคนามีนที่มีคู่ในช่วงนี้หน่อยนะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ แล้วมีไพ่1เหรียญขึ้นมานะ ระหว่างมีนคนที่มีคู่เนี่ย คุณน่าจะรับกับปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมากนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ ก่อนหน้านี้ที่เข้ามานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมีไพ่1เหรียญขึ้นมาเนาะ เหมือนคุณกำลังที่จะประคองอะไรสักอย่างหนึ่ง จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อะไรไปด้วยกันได้อะค่ะ แต่มีไพ่2ถ้วยคว่ำมากับคิงถือ อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่6เหรียญขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีบางคนในที่นี้อาจจะ เหมือนแบบมีคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณคบอะมากกว่า1คนก็ได้นะ พอมีไพ่6เหรียญขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนมีสถานการณ์มีใครบางคนมาคุยกับคุณมาให้ความรู้สึกดีกับคุณมาชอบคุณนะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมีบางคนก็รู้เรื่องมีบางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะอุ้มมองจากไพ่ที่ขึ้นมาแล้วเหมือนมีนเองอ่ะเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทุกคน ดังนั้นใครเห็นเขาเขาจะชอบใครเห็นใครเขาก็จะรู้สึกดี บางทีบางครั้งมีนจะมีคนที่แบบว่ามาชอบมารู้สึกดีกับมีนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่มีนบางคนก็จะแบบรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างไม่อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะ ก็เลยบางทีบางครั้งก็เหมือนจับปลาสองมือโดยที่แบบไม่รู้ตัวนะคะ เหมือนมีคนอื่นในความสัมพันธ์ด้วยอะไรนี้ด้วยนะคะทุกคน ในส่วนของคนรักความรักของคุณเนี่ยไพ่2ถ้วยคว่ำขึ้นมากับไพ่ อัศวินถือดาบขึ้นมาแบบนี้จะดูแล้วไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ บางคู่อาจจะอยู่ในช่วงที่ไกลกันหรือว่าห่างกันหรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะมีไพ่1เหรียญขึ้นมาบางทีบางครั้งก็จะผุดๆโผล่ๆนิดนึงนะคะระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยค่ะขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่มีนคนนี้กำลังคิดถึงอยู่หน่อยนะคะเป็นไพ่ The Magician เข้ามากับไพ่4เหรียญนะคะทุกคนคนคนนี้ในตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดอยู่นะมีนแล้วก็กำลังจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณด้วยนะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเหมือนเขากำลังเงียบอยู่แล้วก็พยายามที่จะอยู่ในที่ของเขาอะค่ะคุณมีนและเป็นไพ่ควีนถือดาบจ้องมองคุณมากๆเลยนะว่าคุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคุณจะ take care คุณจะดูแลเขายังไงหรือว่าอะไรแบบไหนเหมือนเขากำลังจ้องดูคุณทุกอย่างทุกการกระทำทั้งหมดเลยนะคะแล้วมีไพ่10ดาบกับไพ่8ดาบขึ้นมาแบบนี้ด้วยมันเหมือนมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือน น้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกเหมือนเขาเอง อุ้มคิดว่าคนคนนี้เขาน่าจะรับรู้หรือเปล่า ไม่เชิงว่าเขารับรู้ว่าคุณ มีคนมาสนใจ แต่ว่าเหมือนเขาคิดว่าตัวคุณน่าจะมีใครคนอื่นนอกจากเขา เหมือนตัวคุณเองน่าจะไปสนใจคนอื่นมากกว่าเขาอะค่ะทุกคน พอมีไพ่ควีนถือดาบขึ้นมาบางทีบางครั้งอาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนคนคนหนึ่งที่เข้าใจอีกคนหนึ่งผิดก็ได้นะ แล้วก็เป็นไพ่ของคนที่แอบคิดไปเองนิดนึง เพราะควีนถือดาบเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วๆ คิดเร็ว พูดเร็ว ทำเร็ว แล้วก็เป็นคนที่แรงด้วยนะคะ ในบทที่จะแรงนะ และเป็นคนที่ชอบจ้องจับผิดมากนะคะ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ The Hierophant และเป็นไพ่2เหรียญนะคะ อุ้มคิดว่าพวกคุณ2คนเป็นคู่ที่คบกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว แต่ว่าบางทีบางครั้งจะเป็นคู่รักที่มันไปไปกลับกลับสักนิดนึงเนาะ แต่จะปล่อยมือกันก็ยังปล่อยมือกันไม่ได้ ยังปล่อยมือกันไม่ขาดอะไรประมาณนี้ ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่มันยัง control ถึงกันอยู่บ้าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นไพ่ที่มันแบบเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไม่ดี เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็ไม่คุย จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะ เป็นไพ่ที่ต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงด้วยนะ คือตามอารมณ์ฉัน ตามอารมณ์ฉัน แต่อุ้มมองจากไพ่มีนน่ะ มีนก็เหมือนอ่อนโยนขึ้นนะ มีนก็เหมือนอ่อนโยนขึ้น แต่ถ้าทีนี้เราสองคนเดินไปด้วยกันไม่ได้ เหมือนมีนเองก็จะแบบว่าไม่คาดหวังไม่อะไรละ แต่ถ้าเดินไปด้วยกันได้ มีนก็จะเดินไปนะคะ เพราะมีนเองก็ทำแบบเต็มที่เหมือนกัน แต่มีนมีไพ่2ถ้วยคว่ำให้กับเขาคนนี้ มีนไม่ค่อยแน่ใจในตัวเองสักเท่าไหร่ว่ามีนยังรักเขาคนนี้แบบจริงๆเต็มที่เหมือนเมื่อก่อนอีกไหม มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ และเขาคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนและลัคนามีนในตอนนี้ เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่เหมือนคนที่เดินไม่ค่อยถูกอะค่ะทุกคน แล้วก็ไม่อยากที่จะเดินไป ไม่ใช่สิ คือเขาไม่ได้ความแน่ใจหรือความชัดเจนในบางอย่างที่เขาจะเดินไปอะค่ะคุณมีน เหมือนเขาเองอยากรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะ อยากเอาชนะคุณเป็นบางเรื่องด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเขาเองก็ยังพยายามที่จะประคองความรักระหว่างเราสองคนไว้ ผมคิดว่าในความรู้สึกเขา เขาน่าจะรู้แหละว่าเราสองคนนั้นไม่ค่อยเหมือนเดิมซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ เขาก็จะประคองไว้ ประคองไว้กันเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันว่าพวกคุณสองคนมีคำสัญญาอะไรที่มันมั่นๆเหมาะๆที่มันแบบเป็นคำสัญญาที่แบบฉันจะทำมันให้ได้ ฉันจะต้องทำมันให้ได้แบบนี้หรือเปล่าอะนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าจากไพ่ที่มันขึ้นมามันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคน เหมือนเขาพยายามที่จะทำตามสัญญาเก่าๆที่เขาเคยทำไว้อะไรประมาณนี้ ซึ่งบางทีบางครั้งคนคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงนะ ถ้าพูดตรงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักษาสัญญาไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าสัญญาในเรื่องนี้คือเขาจะทำมันให้ได้นะคะ ในตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ถูกเกี่ยวกับคุณมาก ก็เป็นไพ่ที่ ไม่ได้เชิงแบบว่า take action มากในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไม่เชิงว่าไม่ take action เลยนะคะทุกคน มันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ มีความรู้สึกให้กับมีน มีความคิดถึง มีความอะไรหลายอย่างให้กับคุณมีน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเหมือนเขาเองก็จะทำตามหน้าที่เขานิดนึงอะค่ะคุณมีนนะ แล้วมันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่เหมือนมีความเจ็บปวดที่มันอยู่ข้างในใจ ยังไม่รับการรักษา ยังไม่ได้รับการแก้ไข ยังไม่ได้รับการดูแลนะคะ ซึ่งมีนอุ้มมองจากไพ่ตัวตนคุณแล้วคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณไปทำอะไรให้เขาเจ็บปวดขนาดนี้ แต่ว่ามันเป็นไพ่อารมณ์ประมาณนี้ค่ะทุกคน จริงๆนะไพ่ออกมาไงอุ้มอ่านอย่างนั้นนะ นะคะ แล้วต่อจากนี้ไปคนคนนี้เขาจะทำยังไงกับมีนเพิ่มเติมอีกไหมเป็นไพ่9เหรียญนะคะเขาจะทำเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่กับคุณ เขาจะทำเหมือนว่าเขาไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ เป็นไพ่เหมือนไม่แคร์ไม่ต้องการไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงแล้วเขาเองก็ยังต้องการคุณอยู่ ยังไม่ได้จากไปไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะคุณมีน แต่ว่าเขามาไม้เนี่ยแล้วเขามีไพ่ The Magician Queen ถือดาบขึ้นมามีระวังเขาลองใจคุณนะ พูดตรงๆเลย เพราะว่าคนคนนี้มัน ค่อนข้างที่จะดูแบบเจ้าเล่ห์ประมาณนึงอ่ะ นะคะ มาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะ ว่าชาวราศีมีนและคณามีนคุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้คะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าคว่ำเป็นไพ่ Page of Cups นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มมองจากไพ่มีนแล้วคุณเองก็ ถามว่าคุณพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะเดินไปกับเขาไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะคุณมีน แต่เหมือนตัวคุณเองก็แบบว่าเดินไปอะไรไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งบางคนก็เลือกที่จะแบบว่าไปคุยกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากๆซะด้วยซ้ำเนาะ เหมือนมีนไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบการกดดัน ไม่ชอบให้ใครสักคนหนึ่งมากะเกณฑ์เขาอะค่ะ เขาชอบเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นแบบนี้ ฉันทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเขาจะไม่ชอบให้ใครก็ตามมาแบบ มาใส่กรอบให้เขา มาบอกให้เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่น หรือว่าอะไรยังไง คือเขาจะแบบไม่ชอบมาก เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆเลยนะคะ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนเขาเองก็จะประคองไป แล้วก็อย่างนี้แหละ คือทำตามหน้าที่ที่เขาควรจะทำไป แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้ไฟมาก ไม่ได้แบบโอ้โห ยื้อยุดฉุดกระชากว่าเธอจะต้องอยู่กับฉันขนาดนั้น มีนจะไม่ได้ทำขนาดนั้น ก็ทำตามหน้าที่ ส่วนเขามีนบางคนก็ไปคุยกับใครที่รู้สึกสบายใจอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ แน่ แล้วต่อจากนี้คู่ของพวกคุณนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะทุกคน แล้วมีไพ่ King ถือดาบขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ระวังเรื่องคำพูดกันนิดนึงนะ บางทีบางครั้งมันก็เราสองคนน่ะเวลาเราคุยโทรศัพท์กันเนาะ เวลาเราคุยกัน วันนี้เราคุยกัน เราก็จะห่างกันไป 2-3 วันเราถึงจะมาคุยกันอีกทีนึง แต่ให้ระวังคำพูดที่มันแรงๆนิดนึงจากใครบางคนที่น้อยใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรตรงนี้นะคะ ผมคิดว่าพวกคุณสองคนน่าจะยังไม่ปล่อยมือกันไปจริงๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีคำพูด มีการคุยกัน มีการสื่อสารกัน แต่ก็ยังไม่เคลียร์กัน ยังแบบ ไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้เดินไปไหนหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็ถามว่าเดินไปด้วยกันไหม มันก็ไม่เชิงอะค่ะทุกคน เพราะว่าต่างคนก็ต่างปล่อยให้อิสระของ กันและกันทั้งคู่ แต่ก็แค่ยังเหมือนแบบเกี่ยวก้อยกันไว้อยู่ จะเป็นอารมณ์ไพ่ประมาณนั้นนะคะทุกคนนะ นะคะ <laughs> ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณมีนบ้างคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนลัคนามีนเพิ่มเติมไหมคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณมีนเพิ่มเติมไหมเป็นไพ่6ดาบนะคะคุณนะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The Strength ไพ่ The Star แล้วก็จะเป็นไพ่ The Devil ขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณมีนไพ่อยากจะบอกกับคุณมีนนะว่ามีนเอาอย่างนี้ไหมให้คุณลองหาที่สักอย่างหนึ่งที่สักทางหนึ่งตรงไหนก็ได้ ที่ให้คุณไปนั่งเงียบๆได้คิดทบทวนระหว่างเรื่องความรักของพวกคุณทั้งหมดอะค่ะคุณมีนว่าคุณต้องการอะไรต้องการแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงกันแน่ให้ตัดตัวตนของคุณออกไปให้ตัดความรู้สึก อะไรหลายๆอย่างของคุณออกไปแล้วก็มองในเรื่องของความแบบ ไม่ใช่ความรู้สึกดิตัด องค์ประกอบอย่างอื่นทั้งหมดทิ้งไปแล้วก็เอาแต่ความรู้สึกไว้นะคะตัดความอีโก้ของตัวคุณเองไปใช่เพราะไพ่ The Star ความนะคะทุกคนนะแล้วก็ลองคิดดูว่าความรู้สึกของในใจของคุณนั้นยังแบบรู้สึกถึงเขาคนนี้ไหมยังอยากที่จะไปกับเขาคนนี้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณยังมีความรู้สึกที่อยากไปอยู่ก็ไปด้วยกันก็ยังสามารถไปด้วยกันได้แต่ถ้าทางนี้ทางนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแกไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วไม่อะไรแล้วจริงก็ปล่อยเขาไปเถอะแล้วก็เลือกดูว่าคุณจะไปทางไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วลองคิดให้ดีๆลองอะไรให้ดีๆเพราะว่ากว่าที่พวกคุณสองคนนั้นจะประคองกันมาถึงทุกวันนี้นั้นมันไม่ใช่อะไรที่ง่ายมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะคะที่จะประคองมาด้วยกันได้อะไรมาด้วยกันได้แต่ว่าจะถือไว้หรือจะโยนทิ้งไปทางนี้ทางนั้นมันอยู่ที่คุณให้คุณไปไต่ตองให้ดีๆแล้วก็ให้หัวใจคุณบอกนะคะถ้าคุณไม่ต้องการเขาแล้วคุณก็บอกเขาเถอะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองคนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มีเขาอยู่คุณก็บอกเขาไปนะคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเขาเองก็ ตามใจคุณนะว่าจะอะไรยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธเขาตอนนี้ เขาคนนี้ก็แอบแค้นๆคุณอยู่บ้างประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้อุ้มพูดจากความรู้สึกส่วนตัวที่อุ้มเห็นมาจากไพ่นะ เขาก็จะแอบแค้นคุณมากๆประมาณหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเขาก็จะแบบเก็บความแค้นนั้นไว้ประมาณหนึ่งนานอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเคลียร์ตัวเขาเองไปนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้มีนทุกๆคนเนาะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้อุ้มด้วยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีอะไรอยากจะติชม อยากมาพูดคุยกันอะไรกันก็คอมเมนต์ได้ใต้แต่ ข้างล่างตรงนี้ค่ะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถดูได้รายละเอียดอยู่ใต้ description box นะคะ วันนี้อุ้มขออภัยจริงๆค่ะทุกคน คือมาอัดคลิปใหม่รอบมีนรอบที่2 แต่เหมือนแบบ คือ มันก็ยัง บอกตรงๆว่ามันแบบ คือแบบเหมือนแบบตื่นเต้นแล้วเหมือนแบบสติล่องลอยอะไรอย่างงี้ตลอดเลยอะค่ะทุกคนนะ อุ้มหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่อุ้มพูดแล้วกันนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่เข้าใจนะคะ อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่ากัน อย่าเพิ่งคอมเมนต์แบบ กันเลยนะใจเย็นๆนะคะ โอเคค่ะ